คลิปนี้แอนจะพาไปเที่ยวบึงฉวากจังหวัดสุพรรณบุรี EP 2 กันต่อค่ะจะพาไปดูฉลามเลมอนที่มีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยเท่านั้นค่ะนอกจากจะพาไปดูฉลามแล้ววันนี้จะพาไปตะลุยตกปลากันต่อค่ะ
แอน นอก
นี่จะเป็นครั้งแรกของพวกเราที่จะได้ตกปลากันที่แม่น้ำท่าจีนกันเลยนะคะ เพื่อนเพื่อนมาลุ้นกันกับแอนนะคะ ว่าวันนี้เราสองคนจะได้ปลากันหรือเปล่า ว่าแล้วก็ตามแอนกันไปเลยดีกว่าครั้งที่แล้วแอนพาเพื่อนๆไปตะลุยอุโมงค์ปลาน้ำจืดกันนะคะ
ครั้ง
วันนี้ก็จะพาไปตะลุยอุโมงค์ปลาน้ำเค็มไปดูฉลามกันค่ะ ค่าบัตรเข้าชม 2 ใบแดงมีทอนนะคะเพื่อนๆ พอเดินเข้าเริ่มมาถึงก็ตื่นเต้นเลยค่ะ เพราะเขาบอกว่าเป็นอุโมงค์ปลาแนวเฉียงที่ลึกที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะทุกคนเดี๋ยวจะได้เห็นปลาฉลามเลมอนแล้วนี่เขาก็จะเป็นอุโมงค์บันไดเลื่อนนะคะ
ที่นี่
เงยหน้าขึ้นไปก็จะเห็นปลารายล้อมเลยค่ะ ปลาน้ำเค็มคือเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆ ปลาตัวใหญ่แบบนี้ก็ต้องให้ตากล้องถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกสักหน่อยค่ะ
เอาไปไหนหมดแล้ว
แอบปลามาแล้วมาแล้วค่ะเพื่อนๆสงสัยเมื่อกี้จะเขินกล้อง
กำลัง
ชมปลาอยู่ดีๆอ้าวพี่เก๋าก็มาทักทายด้วยค่ะ พี่เก๋าตัวนี้ไม่เขินกล้องนะคะ เก๊กหล่อมองกล้องใหญ่เลยค่ะ แต่ว่าภารกิจวันนี้คือเราจะไปดูฉลามเลมอนกันค่ะมาค่ะ ตามแอนกันมาค่ะ ฉลามเลมอนรอพวกเราอยู่ จะติดป้ายไว้เลยนะคะ ว่าเป็น Shark Zone ที่นี่เป็นอุโมงค์ปลาฉลามที่กว้างที่สุดในเอเชียเลยนะคะเพื่อนๆ เงยหน้ามองหาฉลามเลมอนอยู่ค่ะ นี่ไงเจอแล้วค่ะ ฉลามเลมอนตัวใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นครั้งแรกของแอนที่ได้เห็นฉลามตัวเป็นๆใกล้ๆแบบนี้เลยค่ะ ใครที่อยากจะมาเห็นฉลามเลมอนแบบใกล้ๆตัวเป็นๆแบบนี้ ก็แวะมาเที่ยวกันได้ที่บึงฉวากจังหวัดสุพรรณบุรีกันได้นะคะ ก่อนเดินทางกลับที่พักพวกเราก็แวะให้อาหารปลากันก่อนค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศบึงฉวากนะคะ เป็นบึงน้ำจืดที่ใหญ่แล้วก็สวยมากๆ เอาเป็นว่าใครได้มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะคะ เพราะเราก็เดินทางต่อมาถึงที่พักแล้วค่ะ วันนี้พวกเราก็พักกันอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนเลยค่ะเพื่อนๆ ได้พักริมแม่น้ำแบบนี้จะพลาดกิจกรรมตกปลาไม่ได้เลยค่ะ มาถึงก็ไม่รอช้าเตรียมอุปกรณ์ลุยตกปลากันเลย วันนี้น้ำแดงแล้วก็เชี่ยวมากๆเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้ปลากันหรือเปล่า พี่ดุลก็ตะโกนบอกว่าได้ปลาค่ะ ปลาพาเข้ากอผักตบ แต่ว่ากำลังดึงปลาอยู่ดีๆ ปลาก็หลุดไปแล้วค่ะแม่สงสารพี่ดุลเลยค่ะ แต่ตกไปไม่เท่าไหร่พี่ดุลก็ได้ปลามาแก้ตัวแล้วค่ะเพื่อนๆ พี่ดุลก็ได้เป็นปลาสลาดมาหนึ่งตัวนะคะ เหยื่อที่พี่ดุลใช้ก็เป็นเหยื่อไส้เดือนนะคะเพื่อนๆเห็นพี่ดุลได้ปลาแบบนี้แอนก็ยอมไม่ได้แล้วค่ะ แอนก็ขอใช้เป็นชิงหลิวตามความถนัดเหมือนเดิม แล้วก็ได้ปลามาอวดเพื่อนๆแล้วค่ะ ได้เป็นปลาสังขวาไซส์เล็ก ๆ ค่ะ เอาเป็นว่าคลิปสุพรรณบุรีครั้งนี้สนุกแบบครบรสกันเลยค่ะ ไว้ทริปหน้าจะไปเที่ยวไหนกันต่อไว้เพื่อนๆรอติดตามกันนะคะ